สวัสดีครับวันนี้ก็ไอเล่การตัดซี่ ก็การตัดซี่ก็คือต้องเอาตัวนี้ ใส่ไปในต่อมันก่อนซี่มันจะไม่เลอะ ก็ ระดับข้างหลังก็คือ ใส่ปลาเต็บนี่ จับระดับไว้แล้วก็ใส่ปลาเต็บปั้นไป ปลาเต็บนี่ก็จ่ายได้หลายครั้งนี่ผมจ่ายประมาณสามครั้ง ก็ สำหรับเปิดไม้ก็คิดว่าผมทำมาได้เปิดเผยก็ก็ให้ไปเลยตัวนี้เลยตัวนี้เลยคือ เพราะว่า ประกอบเซตก็คือจะกลายเป็นกระตั้งเวียดนาม ตัวนี้ก็ เพิ่งตัดซี่เซตไปเลยว่า ก็พร้อม จะประกอบในวันนี้ ก็เดี๋ยวไปได้ส่วนประกอบของเขาอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ ส่วนประกอบกล้องกระตั้งประหยัดน้ำ ในส่วนของการจ่ายงานให้เปิดเปิดมาเลยเพิ่มเติมได้นะครับผมก็ได้ลงวิดีโอไปไล่ตัวแล้วในช่องของผม ก็มีวิธี ซ่อนวิธีการผลิตค่ายวิธีการผลิต ก็ให้เปิดเปิดก็มาเลยเพิ่มเติมก็ก็ให้เปิดเปิดสนับสนุนนะครับ ก็ กว้างให้เปิดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ความหวังก็คือให้การผลิตนี้กระจายทั่วประเทศไทยก็หนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้วิธีการขายของผมให้เพื่อนๆก็มาเลยเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ